พวกนายควรจะยอมแพ้นะ เพราะว่าผู้คนไม่อยากโดนไหม้ยังไงล่ะ พวกเรานินจาน่ะทรงพลัง แล้วก็มีเทคนิคยอดด้วยนะ เห็นไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ พวกเราใช้วิชานินจาแยกร่างได้ เอาละแผดเผาได้แล้ว มีลมนะ
เออ
โอ้โห
โอ้โหอะไรเนี่ย
เละอีอย่างเดสกะ
อะไรเนี่ยโอ้โห
เย่
เย่เรียบร้อยตื่นแล้วจบแล้วสินะ ในที่สุดพวกเราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับหมู่บ้านนั่นสักทีนึงอ่า ใช่แล้วครับ แครอทที่มีค่าของพวกเรา อ่า นายท่าน พวกเรามีข่าวนะครับ อืม เป็นไปตามแผนหรือเปล่า โอ้ คุณโชกุนข่าวนี่สำคัญมาก อ่า หมายความว่าฉันแผ่ขยายได้ทั่วทั้งประเทศแล้วใช่ไหมไอ้พ่อ อ๋อ ว่าไงลูก เป็นไงบ้าง ชอบที่ปิดตาไหมล่ะ ลูกน่ะดูเท่นะ ไอ้ มันเป็นสไตล์พ่อ แต่ว่าเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องมาคุยกันนะ อ้อ แน่นอนสิ มีอะไรเหรอ พวกเรามีปัญหาใหญ่ครับ มันมีคู่นินจาสองตัวเนี่ยกำลังโจมตีใส่พวกเรา แล้วพวกมันก็ดูโกรธมากเลยนะครับ ที่พวกเราเอาแครอทไป นินจาสองคนเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรเลยลูกชาย ไม่มีใครต่อต้านฉันได้หรอกแน่ โดยเฉพาะคนที่จะมาจากหมู่บ้านของชาวสวนน่ะ เอาผมจริงจังนะพ่อ ขนาดสิ่งประดิษฐ์ของผมยังหยุดพวกมันไม่ได้เลยนะ แล้วก็ พวกลูกน้องของผมมันไร้ค่าหมดเลยเอาน่าลูก กลับไปที่ห้องซะ และให้ผู้ใหญ่คุยกัน แล้วพวกเราค่อยเอาของเล่นมาเล่นกันทีหลัง ไอ้ งั้นฉันหาทางเองก็ได้ เฮ้พวกเด็กๆอ่ะผมต้องเตือนท่านอีกครั้ง ว่า เจ้าชายน่ะอายุสิบเจ็ดแล้วนะครับ เออ แล้วนั่นหนวดเนี่ยเหรอ ลูกชายมีหนวด
ข้างล่างอะไรนั่น
สงสัย เฮ้ย มองหาความท้าทายหรือเปล่า มาท้าทายพวกเราได้นะ
อืม
แต่รู้สึกว่าอาวุธเบาดีกว่า โจมตีเร็ว
อุ๊ย
หมี พี่หมี
หมี
สวัสดีฮะ สวัสดีลุงหมี อ่ะ
เราเคยเจอมาแล้ว
ลุงหมี อยู่ไกลก็ไม่ได้ อีก
มาสิตีด้วยแบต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  กระเด็นไปซะ
เรียบร้อย
ยี่
ทำไมของฉันช้าจังเลย ควรจะมาถึงเมื่อวานแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณคุณนะเรา
ใช่คุณคุณ
<laughs> นายท่าน พวกเรามีปัญหา ที่ไม่คาดคิด เพราะมีนินจาสองตัวนั่น ที่เจ้าชายพูดถึงจำได้ไหม พวกมันดูโกรธเกรี้ยวมากเลย แล้วมันก็ตามจับพวกเราทั้งวันทั้งคืน ทำให้พวกเราเป็นบ้า และน่าเศร้าฉันต้องยอมรับ ว่าพวกเขาจัดการฉันได้ จะบอกว่าเจ้าเด็กสองตัวนั่น ไม่นินจาสองตัวหุบปากนะ พอคิดว่าเจ้าพวกลูกกระจอกแบบนั้นมันมาขวางทางได้ ไม่อยากจะเชื่อ ความล้มเหลวของแก แล้วก็ การที่แกทำให้ฉันผิดหวังน่ะ ไปได้แล้ว ผู้บัญชาการเตรียมตัวให้ดี ผู้บัญชาแจมรายงาน ผู้บัญชาการต้องไปจัดการเรื่องให้มันสงบลง เข้าใจครับนายท่าน แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ ใช้ไอ้นั่นได้หรือเปล่า ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันหวังให้นายใช้สิ่งนั้น เอ่อ ได้ครับนายท่าน พวกลูกกระจอกนั่น ไม่คู่ควรกับผมหรอกนะ อย่าลืมของขวัญฉันด้วย หวังว่าจะได้ยินข่าวดีจาก นายนะแจม เป็นหนทางเดียวของนาย เอาละไปได้แล้ว รับทราบครับ
อาจารย์กวางหรือเปล่านี่ไม่ใช่นะ
ใช่ <laughs> น้องๆ
น้อง
อ่า อ่าพวกเรามีการท้าทายให้กับพวกนาย พวกเรากำลังจะเต้น จับตามองฉันให้ดี ถ้าเกิดว่าโจมตีคนอื่นก็จะโดนลงโทษ พร้อมแล้วยัง เนี่ยฉันอยู่ไหน อ่า ใครคือคนที่ถูกต้อง
อยู่ข้างล่างอ่ะ น่าอยู่ข้างล่าง
<laughs> เรียบร้อย เพราะว่าแล้วมันง่ายเกินไป อ่ะ จบ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs>
ใช่ง่ายมากเลย
ง่ายเกิน
แรงอะไรเอ่ยเอโอเคอยู่
เอ ได้อยู่
รู้สึกว่าด่านน่าจะบอสแล้วนะ
ไอ้ที่เป็นรูป มงกุฎ
รูปอืมรูปมงกุฎพี่ว่าน่าจะเป็นด่านบอสแหละ น่าเราน่าจะเจอพวก พวกทันคนนั้นหรือเปล่าเอ๊ะ
และให้หวัดดี ฉันได้ยินว่านายรวบรวมมือ แครอทใส่ลงด้วยนี่นะ อืมจะเอาไปใช้ที่ไหนกันนะ
ใช่
อย่าบอกคนอื่นกันล่ะ ทำไมไม่ลองมาเยี่ยมเยียนที่ร้านค้าหน่อยล่ะตอนกลางคืนน่ะ อาจจะเจอของที่น่าสนใจก็ได้ อ่ะ
นี่ไงกลางคืน
หวัดดี มีเรนโบว์แครอทสินะ มาถูกทางแล้ว มาดูของฉันหน่อย ถ้าเกิดว่าชอบอะไร แล้วก็ อย่าไปป่าวประกาศล่ะ ว่าฉันเปิดร้านอยู่ แต่ใส่ได้อย่างเดียว โอ้ <laughs> ไม่น่าเอาเฟอร์สุดเลย
เออจิ้งจอกนินจาชัดๆนี่ไง
อ่ะ นี่ พวกเรารอพวกนายอยู่เลย ทั้งคู่หู พวกนายเนี่ยมันเจ็บปวด แล้วก็ชื่อฉันไม่ใช่แจม เอาล่ะพวกลูกสมุน <laughs> ทำตัวเป็นรถถัง พวกเราจับพวกแกได้แล้ว พวกสมุน เจาะทะลวงใส่พวกนั้นเลย อย่างนี้ก็ได้แหละ เร็วกว่านี้
แต่ก็ต้องระวังนะ ว่า
โอ้ เอาหน้า ตุยหลังเลย
กำลังมาระวังด้วย
อะไรครับท่านอะไรครับท่าน อีกครั้งหนึ่ง เออโดนโทษตัวเองไหม หรือเปล่า เออ ถึงหลอด แตก ไม่นะพวกเราต้องเปลี่ยนแผนการ ยังไงเอาละ
เออ
เอ๊ะ เฮ้ย หน้าไหนคุณคุณนะ มาไง <laughs> มาไงนะมาสองตัวด้วย เอาเรื่องอยู่
มันก็ใกล้ตายแล้วนะ
โอเค ระวังไหม
สู้สิ
ร้อย ตัวสิ
เออ
ให้เจ้าพวกหมู ว่าแล้วเชียวฉันบอกเขาแล้วว่าฉันชนะไม่ได้ด้วยขยะแบบนี้แต่ว่านี่เป็นโอกาสแล้ว ฉัน อาจจะไม่ได้มาจาก โชกุนโดยตรงนะแต่ว่าฉันแน่ใจว่าเจ้าสิ่งนี้น่ะ กินเข้าไปซะ อ่า
เออ แล้วไงอ่ะรีบออกมาได้อยู่ดี เออ
อ่า ไม่ ฉันยังชนะได้ แกมีความลับอะไร ทำไมถึงต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ พวกเรา มีแต่ไอ้พวกโง่ บอสแต่พวกเราซ่อมรถถังเสร็จแล้วนะครับ พวกเรายังไม่ยอมแพ้ โอกาสสุดท้ายชนพวกนั้นเลย โอ้ไม่ ชนบอส แต่
ชนพูดกันเองแน่นอน
พวก แก เอื้อ เรียบร้อย ตบมัน เอ๊ะมันกันเลย